สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวเกมกับผมไผ่นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมา F1 Manager นะครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วใน หลาย หลายวันแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผม แพ้ไปเยอะมากเลยครับผม เพราะผมเล่นตัวมิกชูมัเกอร์กับแลนนอริสเพราะว่าผมก็แพ้เหมือนกัน แล้วผมหันไปเห็นอีเมลไหนอะ อีเมลในเนี้ยคือ Champion Series Event นะผม คือจะมีเวทเทลกับไลโคเนนนะผมคือไลโคเนนเนี่ย คือเซบาสเตียนเวทเทลกับไลโคเนนเนี่ย อันนี้อาจจะดีแน่นอนนะผม คือป๋าคิมหรือว่าคิมมี่ไลโคเนนหรือว่าที่เรียกชื่อย่อๆของผมว่าป๋าคิมมี่ครับผมนั่นแหละครับผมที่ อยู่ในฟินแลนด์นั่นแหละครับผม ส่วนไอเซบาสเตียนเวทเทลเนี่ย เมื่อก่อนมันเป็นคู่หูเฟอร์รารี่ครับผม เฟอร์รารี่กับ คิมมี่ไลโคเนนนะผม ก็เลย มีเว้นในแชมเปี้ยนซีผมนั่นแหละก็เลยผมเอา ตัวละครนี้ไม่ใช่ เอาไอเนี่ยครับผม ผมก็อยากเล่นนั่นแหละ มา เราจะเป็นเล่นอันแรกผมเป็นซีรีส์ที่ 4 ครับผม คืออยากจะให้ครบ อุ๊ยร้อน ไอเตอร์ซันโตส มาเราจะมีป๋าคิมมี่กันดีกว่าครับผม รอบนี้เป็น qualify อยู่ที่ Circuit of the America ผม เฮ้ย เฮ้ย ต้องเป็นป่าคิมมี่แน่ๆ นั่นไง ใช่เลย อ้าว เอ้า โอเค ลดลงนิดหน่อย โอเค เวทเทล เวทเทล เวทเทลก็ได้อยู่ ไลโคเนน อ้าว ไลโคเนนก็บอกว่าไม่ตอบ กูก็บอกว่า กูจะประหยัด <laughs> นั่นแหละ แม่งจะประหยัดขนาดนั้น จะประหยัดขนาดนี้เลยแหละ เฮ้ย เฮ้ย แซงได้เปล่า แซงได้เปล่า เวทเทล เวทเทล เฉียด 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 ยังเฉียดอยู่ นี่ไลโคเนน ไลโคเนนนี่แม่งกำลังจะแซงกับนิกโชมังเกอร์ แม่งจะปัดเปียดกันอยู่ <laughs> โอ้ นี่ไงมันเปิด EcoBoost นะ ผมจะเรียก EDG เปล่า แต่ผมไม่แน่ใจว่า EMF มั้ง <laughs> คือมันเปิดไปก่อนมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ก็คงก็ใช่แหละนะ คือรอบ qualify เนี่ย อาจจะเป็นไอตัวนี้ก็ได้นะครับผม ไอตัวที่มัน qualify เนี่ย คือเกมนี้ไม่สามารถเติมน้ำมันได้เลยครับผม ใจเลย เจ๋งที่สุดเลย ไม่เติมน้ำมันก็ไม่เชื่อแหละ ไม่เชื่อน้ำมันก็จะหมดแน่นอน <laughs> ตอนที่ลงแข่งครับผม ตอนที่ลงแข่งเขาจะปรับแบบนี้ครับผม สองอันแบบ แต่ไอ้ข้างหลังเนี่ยเขาใช้ยางฮาร์ดนะผม นี่เร่งไปก่อนเลย จะเข้าพิษ จะเข้าพิษ จะเข้าพิษก่อนเลย จะเข้าพิษก่อนเลย เฮ้ย เวทเทล เวทเทล เมื่อก่อนอะ overtaking มันสูงนะครับผม มา เฮ้ย แซงได้ แซงได้อยู่ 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 เฮ้ย หมดสักก่อน <laughs> โอเค หมดสักก่อน
ไม่ถามไม่ไปเลย
อ๋อ ก็บอกแล้วนี่ มา โอเคกำลังไปอยู่แล้วล่ะเซบาสเตียนเวทเทล เมื่อก่อนเนี่ย overtaking แม่งโคตรสูงแต่ ก่อนหน้านี้ คิมมี่เนี่ยอยู่ซีรีส์7แต่มาตกอยู่ในซีรีส์ที่ <coughs> ซีรีส์ที่5แล้วป่ะเนี่ย มือเก๋ามือฉมัง ไลโคเนนนี่ก็อัพเลเวลเลเวล4แล้วมั้งเนี่ย พอแม่งแพงขนาดนั้นโอ้โหแม่งโอ้โหดูก่อนเลยว่า จะสู้กับมิกชูมักเกอร์ก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าหากว่าอัพแม่งจะแรงที่สุดนะครับผมหรือว่า overtaking มัน จะได้ดีนะครับผมเฮ้ยมิกชูมักเกอร์เปลี่ยนยางแล้วเปลี่ยนยางเป็นยาง soft ป๋าคิมมี่เร็วๆ <laughs> ป๋าคิมมี่เร็วๆเร็วๆเร็วๆทำไมผมชื่อผมจะไม่ทำไมต้องเรียกชื่อป๋าคิมมี่ผมเพราะว่า คิมมี่เนี่ยเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ผมบอกเลยว่ามันโคตรกวนเลยครับผมโคตรฮาก็เลยเอาตั้งชื่อมันปั่นประสาท <laughs> ปั่นประสาทนิดหนึ่งครับผมนั่นแหละ โอเคเซบาสเตียนเวทเทลรีบหน่อยเพราะไลโคเนนกำลังจะเข้า pit ครับผมมิกชูมักเกอร์กำลังจะแซงครับผม เวทเทลเข้า pit ก่อนเข้า pit ก่อนเข้า pit ก่อนเร็วแล้วจ้าไปแล้ว เงี้ย ยังแซงไม่ได้ยังแซงไม่ได้ยังแซงไม่ได้ ตอนนี้เราที่6แล้วตอนนี้เราที่6แล้วเราต้องชนะให้ได้ไม่นั้นจะแพ้แน่นอนเหมือนเมื่อกี้เนี่ย ทำไมผมเอาเวทเทลกับไลโคเนนเพราะว่าเวทเทลเนี่ย เมื่อก่อนมัน overtaking มันดีมากๆเลยนะผมแล้วก็สามารถแซงได้ด้วยนะผมนั่นแหละครับผม ซึ่งผมกะจะกินใจว่าผมจะเอาเซบาสเตียนเวทเทลนะผมนั่นแหละ แต่พอดูดีๆครับผมแม่งต่ำลงแล้ว <laughs> ต่ำลงไปมากเลยนะครับผม รอบนี้เป็นรอบที่7ป๋าคิมมี่นี่ก็อยู่อันดับที่21นะผม แต่มิกชูมักเกอร์เขาเข้า pit ก่อนนะผมมิกชูมักเกอร์เขาเข้า pit ก่อน แต่ผมอะเข้า pit ก่อนตั้งแต่หน้านี้นะครับผมนั่นแหละ ก็เลยสบายมากครับผมสบายมากก็เลย นี่เซบาสเตียน เมื่อก่อนเซบาสเตียนเนี่ยเขาจะดีต่อ overtaking ผมอาจจะดีแน่นอน ก็เลยผมจะใช้เซบาสเตียนเวทเทลกับไลโคเนนผม เพราะว่าเซบาสเตียนเวทเทลกับไลโคเนนเนี่ยเขาเป็นทีมเดียวกันกับสกูดาเรียเฟอร์รารี่ผมนะใช่ครับสกูดาเรียเฟอร์รารี่ตั้งแต่ก่อน ที่ไม่มีชาวเดอแคร์ผมชาวเดอแคร์อยู่ที่อาร์ฟอราเมล ซันเดอร์มัง ผมนึกชื่อทีมไม่ออก แต่ผมนึกไม่ใช่ผมนึกชื่อไม่ออก ไอ้นี่ก็เปิด DBS เลยครับผม ใช่เปล่าผมไม่แน่ใจ มิกชูมาเกอร์เขาก็จะมาเขาแบบแต่แซงแล้ว เขาเปิด DBS เขาเปิด DBS มันแรงไป แรงเกินแรงโหดเกิน บอกว่าแค่นั้นแม่งก็โหดเกินแล้วครับผม แซงไม่ได้เลย แต่ดีที่ คิมมี่กับเวทเทลก็ เข้าไป2คันนั่นแหละแต่คะแนนก็ยังดีเหมือนเดิมผมไม่แพ้กันนั่นแหละ เราอย่าไปตัดสินอันด้านหน้ากันเลยดีกว่าผมเพราะว่า ด้านหน้าเนี่ยจะได้ไม่ได้คะแนนเยอะๆขนาดนั้นนะผม แต่จะได้แบบป้ายนะ ป้ายบิลบอร์ดเอ้ยเดี๋ยวบิลบอร์ด โคราและป้ายบิลบอร์ด นี่ครับผม Best Lap Time ผม มีบอนตาร์มีเวทเทลมีอลอนโซมีเลคอนเนนมีเวอร์สตาเปนนะนี่บอนตาร์เลยอันดับหนึ่ง ถ้าคุณสนใจเนี่ยอาจจะใช้ได้นะผม เฮ้ออาล็อกโก้ เนี่ยเวทเทลเนี่ยแม่งเร็วสูงเลยนะเร็วสูงแล้วนี่ดู นี่เซบาสเตียนข้อเสียก็โอ้เยอะอยู่นะ แต่อีบาสเตียนโอคอนเนี่ยก็ หนักมากเลยแต่โคเน่นเนี่ยโอ้ไม่ได้หนักมากสักเท่าไหร่หรอก แต่ดูในการ เข้าโค้งผมหรือว่าการสามารถเข้าโค้งจะเป็น อะไรครับ มา โอเคนะครับผมก็ ลืมบอกไปครับผมมีคลับแล้วนะตอนนี้ครับผม เนี่ย ได้เงินมาแล้วเรียบร้อยนี่ครับผม มันจะเป็นแบบนี้เลยครับผม คืออัปเดตใหม่ครับผมคืออัปเดตของคลับนะผมว่าในกลุ่มนั่นแหละครับผม ซึ่งมีกลุ่มอีกเยอะมากเลยนะผมเยอะโคตรๆเลยนะผมนั่นแหละครับผม คือตามในลีกนั่นแหละครับผมนะ คือถ้าได้แบบดิวิชั่นเนี่ย เขาจะได้ทีม ล็อกเอาท์นะผม อีกเยอะเลยนะผมนั่นแหละมีถึง super champion เลยโอเค บอกเลยมี unlock เนี่ยจีอันที่สองเนี่ย อันที่สองเนี่ยผมใช้แบบโคตร โคตร โคตรล้ำไอ้ไม่ใช่รถสมัยล้ำสมัยดิ ขอไปเข้าน้ำแป๊บนึงครับ มาเรามาต่อกันเลยดีกว่านะผม คือลูกเอาที่สองเนี่ยผมจะใช้ชาวเลอแคลร์ครับผม ซึ่งชาวเลอแคลร์อยู่ที่เฟอร์รารี่สกูเดเรียเฟอร์รารี่ แล้วก็วาตารี่บันตานะผมก็คืออยู่ที่ Mercedes เบโตนาผม ส่วนรถครับผม รถผมจะใช้ไอตัว wall ผม The Wall หรือว่ากำแพง บัฟเฟอร์ <laughs> ใจชื่อแม่งขนมปังชิบเป่งเลยครับผม Blackbird นกฮูก <laughs> ใช้ชื่อนกฮูกทักล็อกกับโฮแล้วก็เดทรอยเยอร์ ส่วนอันไหนดีกว่ากันครับผมคือ grip ครับผม grip เนี่ยในการเข้าโค้งเนี่ยอาจจะเป็น39ก็ได้นะผมซึ่งก็ aero ก็30 <coughs> คือตามไป30ไปเลยครับผม ตามภาษาคนเลย <laughs> มา เราจะมาเล่นทีมทั้ง2ทีมเลยนะผม ต้องขออภัยด้วยที่ผมตัดตั้งแต่เมื่อกี้นะผม มาแล้วมาจะสุ่มกันเลยนะผม หวังว่าทีมเราจะไม่แพ้นะผมไม่แพ้ทีม เมื่อก่อนนะผมทีมแรก โอ้ qualify แม่ง final โอ้โหแม่งจัด แม่งเล่นทุกสนามเลย แต่ไม่รู้ว่า division เนี่ยไอตัว division เนี่ยหรือว่า ตัวอันดับหรือว่าตัว division เนี่ย ถ้า division rookie อาจจะถูกไปหน่อยครับผมถูกก็ถูกก็ตีก็ตีกันเนี่ยให้แบบ ถูกก็ถูกมากๆเลยนะผมส่วนไอ้อะไรวะแชมเปี้ยนเนี่ยมันก็ แพงอยู่นะแพงอยู่ น่าจะประมาณเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะผม แต่ซีรีส์เนี้ยเป็นซีรีส์ที่บอกกันว่า มิกชูมัเกอร์เนี่ยเขานำก่อนแล้วก็ชาร์ลเลอแคลร์ก็นำไปด้วย <laughs> ส่วนวัตเตอรี่บันตัสอยู่ที่23ผมรู้เรื่องข่าวสาร F1 นะผมอะไรของได้ เดี๋ยวจะรอในข่าวรถ F1 นะผมนะครับ ให้ชาวเลอแคร์ลดลงเป็นสีเหลืองก่อนไม่ใช่สีเขียว อนุรักษ์ทำลายป่าเอ้ยไม่ใช่อนุรักษ์เลยขอไปด้วย <laughs> โอ้ยชาวเดอแคร์ยันซัดเขาให้ นั่งติดหนักเลยผม บอตาที่ก็บอกว่าเฮ้ยจะลดทำไมวะอย่างนั้นนั่นแหละครับผม ชาวเดอแคร์ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ overtaking มันจะดีหรือเปล่าแต่ผมไม่แน่ใจเลยผม คือถ้าเปิดตัว F1 Manager ในปี 2018 เนี่ย น่าจะมีไอตัว คิมมี่ในโคเน่น นะครับผม ในปีตอนที่ในปี 2018 ผม นั่นแหละ ชาวเดอแคร์ก็ยังแซงไม่ได้ครับผมเพราะว่า ผมจะเอาสีเหลืองครับผมไม่ใช่สีเขียวสีเขียว ชาวเดอแคร์ชาวเดอแคร์ ชาวเดอแคร์กำลังจะแซงครับผมแซงได้ไหมแซงได้ไม่ได้ครับผม เลแคร์กับวาตารี่บอลตราครับผม เดี๋ยวอ้าว เดี๋ยว <laughs> มันเข้าพิษก่อนอ้าว บอลตาร์เอาบอลตาร์ทนไม่ไหวเอาจัดให้ทนไม่ไหวได้ซัดเขาให้เลย มาชาวเดอแคร์ก็บ้างมาแงดแวดแวดบางส่วนก็แวดบางส่วนก็ไม่แวด <laughs> แวดใสสวง ภาษาใต้เหรอเนี่ย แหวนสายสวด วันนี้ชาวเดอแคร์ก็ ทำลายสถิติแล้วแม่งเปิดมาเนี่ยแม่งทำลายสถิติความเร็วสุดๆเลยที่ประเทศจีนเนี่ยสนามประเทศจีนนั่นแหละ ชาวเดอแคร์เข้า pit ก่อนแล้ววัตเตอรี่บอลตาร์เข้า pit ก่อนนะผมแต่วันนี้ จังหวัดนี้บอลตาร์นี่ก็โอ้โหกำลัง จะเข้า pit กันนะครับผมแต่กำลังจะแพ้ครับผมนะตอนนี้ครับผม เลอแคร์ ไม่ว่าอาจสามารถอาจไม่ใช่ความสามารถอาจจะดีตรงกับ มิกชูมักเกอร์กันหรือเปล่าครับผม ถ้ามิกชูมักเกอร์ย้ายทีมอยู่ในเฟอร์รารี่เนี่ยสโกดาเรียเฟอร์รารี่เนี่ยโอ้โหอันนี้ก็โคตร perfect สุดๆเลยนะผม <laughs> จริงๆถ้ามีกล่องระดับตำนานเนี่ยอันนั้นอะ กล่องระดับตำนาน F1 ก็อาจจะดีแน่นอนนะผมดีสำหรับ F1 Manager แล้วนะผมนะ โอ้ยเดี๋ยวมิกชูมักเกอร์ เอ้าลืมไป ลืมเข้าพิษ กูลืมเข้าพิษ นั่นแหละคือความที่ผมลืมมาแหละครับผมลืมชิบหายแล้ว <laughs> ลืมผมก็ลืมตลอดเลยครับผม โอ้โห ดูครับ อย่างนั้นสภาพแม่งคงอาจจะเละไปเลยก็ได้ครับผม แต่บอลตาเนี่ยก็ ล้างท้ายก็ได้ครับผม ล้างท้ายได้แต่ทำเวลาได้ดีครับผม เลอแคร์ไอเดี๋ยวเลอแคร์ดูเลอแคร์ดิ เลอแคร์นี่ก็กำลังจะเข้า pit กันอยู่นะผม เดี๋ยว ชาวเลอแคร์เลอแคร์จังหวะนี้แหละ เดี๋ยว ผมอยู่อันดับ7อยู่ เฮ้ยอันดับ13ผมบันตาร์อยู่ที่20ทีนี้ก็ไม่ได้แพ้กันนั่นแหละผม แต่อยู่ที่การเข้าโค้งการดริฟต์อาจจะดีต่อรถกันนะผม โอเค น้ำมันใกล้จะหมดแล้วอันดับที่21ผมก็เผลอไม่ได้เข้าพิษสักหน่อย <laughs> ไม่ได้เผลอเข้าพิษนี่ก็ซวยจัดๆเลยนะผม ชาวเลอแคร์ก็แซงอยู่ครับผม แซงทะลุโค้งครับผมตัวนี้ บอนตาร์ก็กำลังจะแซงอยู่นะผม บอนตาร์อยู่อันดับที่18นะผมส่วนเลอแคร์ก็อันดับที่11นะผม เสร็จแล้วครับผมชาเลอแคร์อันดับที่11ผม ส่วนบอนตาร์ดูสิบอนตาร์อาจจะเท่าไหร่วะ อยู่อันดับที่8ก็ผมเย็ดแค่อันดับที่18ค่อนจริงอ่ะ โอ้21ดูดิ ดูฟิกดิ มันทำ ชาวเดอแคร์นี่ก็ทำลายสถิติ <laughs> ดูดิ เนี่ยชาวเดอแคร์นี่ก็ทำสถิติแม่งโอ้โหเยอะจังนะ Best Lap Time แล้วก็ Best Pit Stop โอ้โหอย่างเยอะ ถ้าใช้ชาวเดอแคร์เนี่ยอันดับเนี่ยแม่งโคกอาจจะเยอะอยู่นะครับผม คู่ต่อสู้เนี่ยมันอาจจะเอานิกิต้ามาซาพินกับมิกชูมาเกอร์ไอเนี่ยทีมเดียวกัน นี่ส่วน ความเร็วเนี่ยอันนั้นคงจะได้อยู่นะผมแต่ว่า ได้อยู่ ส่วนนี่ก็ เราจะมาดูทีมแล้วก็พอแค่นี้นั่นนะผม ส่วนสำหรับวันนี้นะครับผมขอลากันไปก่อนนะผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่จากช่อง Paiwiliam นะครับผม คลิปใหม่ทุกวันนะครับผม เวลาจะต่างกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปละ
You need to know that I'm a rider. Tonight we gonna set the streets on fire.
Major Lazer.
Yeah. Straight up.
Outlaw, outlaw, like I hit the Powerball. Once all eyes is on me, throw them off like Southpaw. Niggas love to count yours, hoping that your paper fall. Wishing death upon me, but I'm here forevermore. I just get debated on, I just get my greatest on. Saint Laurent on speed dial, I just put the latest on. Bring it on, bring it on. You want war, then bring it on. Set this bitch on fire, nigga. We can have a sing along.
You need to know that I'm a rider. Tonight we gonna set the streets on fire. All I need is a gas and a lighter. And we'll have one hell of a time. You need to know that I'm a rider. Tonight we gonna set the streets on fire. All I need is a gas and a lighter. And we'll have one hell of a time.
I got a California king in my condo. Got a motherfucking big screen by the front door. Got a guest bedroom filled up with fur coats. Nigga, ain't no room in this bitch to even jump rope. Yeah, the fire and desire, and I'm higher than my prior. My attire, I acquire might require I'm a liar. Whoa, might accept you and deny you, no denial. I'll be in the courtroom on the table screaming, rider.
You need to know that I'm a rider. Tonight we gonna set the streets on fire. All I need is a gas and a lighter. And we'll have one hell of a time. You need to know that I'm a rider. Tonight we gonna set the streets on fire. All I need is a gas and a lighter. And we'll have one hell of a time.
Tell them little pussy then no violate, violate. 21.